คันเมตรสี่สิบห้าครับ อาศัยช่วงฝนเพิ่งหยุด เดี๋ยวมันก็ตกอีกครับ จะดังไหมเนาะอากาศชื้น อีกข้างครับ ลมแรงมากเลยครับ แต่ว่าวขึ้นครับแต่ว่า อากาศมันชื้น ข้างหนึ่งครับ โอ้ต้านลม แกว่งต้านลม อากาศชื้นๆเดี๋ยวก็ตกอีกครับ ถ้า มีแดดมันจะเสียงกังวานกว่านี้ครับ โอเคครับ